ปู่ไปเข้าฝันเขาหกห้าศูนย์แน่คนเมืองเปียน่ะมาให้เขามองเห็นหน่อยอะ ดูภาพเด้อ อันนี้ปู่ไปเข้าฝันเข้าหกห้าศูนย์เขาได้สามสิบล้านจากหนองบุญมากและจากอัมพฤกษ์อัมพาตเขาเดินได้เนาะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปรักษา เขาก็เลยเอาวัวคู่ใหญ่มาถวายนะอันนี้อ่ามาถ่ายมาดูหน้าคนสี่สิบล้านหน่อย นี่ไง อันนี้ธุรกิจค้าขายสี่สิบล้านจากมหาสารคามเนาะเขาเป็นด็อกเตอร์ปรากฏว่า เจ็บตารักษาที่ไหนไม่หายหมอต่างประเทศก็ไม่หายเขาก็เลยมาขอพรปู่ให้หายและ เขาบนธุรกิจเขาก็ได้ธุรกิจค้าขายน้ำมันสี่สิบล้านเขาก็เลยเอาวัวคู่นี้มาถวาย วัวสองคู่นี้คู่ละห้าหมื่นห้ามาจากหนองสโหนเนาะเขาก็จะมาแก้บนกันนี่อย่างเงี้ย หลังคามุงให้วัวนี้เขาสำเร็จธุรกิจค้าขายนี่จากชลบุรีอันนี้ก็โอนมาให้สามหมื่น เราก็สร้างให้เขาเนาะจะได้เห็นกัน
ค่ะ
อ่ะอันนี้ร่วมบุญกฐินกับท่านเจ๊เสียบเสียบกับไม้นี่แล้วก็ไปอธิษฐานเหมือนคนถูกสามสิบล้านเนี่ยเนี่ยยืนเอ่ยชื่อตรงนู้น อืมเอาไม้เสียบเลยจ้ะ ร่วมบุญกฐินร่วมสร้างตำหนักกับปู ที่จะเวลาเอ่ยชื่อก็เอ่ยตามนั้นเลย เอ่ยตามนั้นจ้ะ ต่อเงินต่อโชคต่อบุญ กับมัวสามสิบล้านสี่สิบล้านจะได้มีโชคอย่างเขาตามแต่ใครจะทำบุญกัน เออค่ะ ขยับมาเนี่ยไม่ใช่ท่องคาถาเดินไปท่องข้างในก็ได้เนี่ยอ่านมาเนี่ย อุทิศให้ปู่เทพบุญญาเทพทรัพย์ พระใหญ่เกตแม่ใหญ่ถนอมขอให้ลูกหลานหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้ลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองก็ว่าไป นะ
ทำมาหากินรุ่งเรืองและมีโชคมีลาภก้อนใหญ่
เนี่ยเฒ่าแก่ที่ก็ทำทางเขาก็มาไหว้หมดเลยนะ คนไหนที่ผ่านไปผ่านมาธุรกิจค้าขายอะไรเขาก็จะไหว้เอาก้อนเงินก้อนทองมาลูกภาพท่านไป ทำมาหากินกัน เอาน้ำมาย่ายเขาหน่อยทำอย่างเงี้ย ก็โพ พ่อดาง กินน้ำกินหญ้ากับลูกเด้อขอให้ปู่ให้ย่าไปเข้าฝันให้ลูกหลานมีโชคก้อนใหญ่อ่ะ อ่ะ ตรงหน้าพ่อโพพ่อดาง อ่ะ สั่นกระดิ่งให้เขาด้วย อ่ะอันนี้พ่อนำพ่อโชคอันนี้ธุรกิจค้าขายจากมหาสารคามสี่สิบล้าน เออ สั่นกระดิ่งให้เขาด้วย เจ๊ก็ทำค่ะ อาถ่ายรูปหน้าวัวสักภาพมาเจ๊หันหน้ามาเนี่ยเจ๊ไปอยู่ทางนู้นก็ได้